พักอ่ะพักอ่ะพักขาอืม
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
วาง
เมื่อนี้มาพบกับช่องแม่หมวยชาแนลค่ะบุ้ยผักผักขาพี่น้องผักขาขาซี่เล่า ยำขนมจีนค่ะมื้อนี้น้องมื้อนี้ <coughs> ยำขนมจีน
ไปแบบนี้
เบิ้งค่ะเบิ้งเบิ้งบุ
โอ้ย้เฮีย
ย
อืมอืม
อุ้ย
อยากโซ่
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าจวดจวด
มาจวดจวด ผักขาค่ะพี่น้องชะอมชะอม
แมม
ผักชีลาว
ลูกมึงแมม
อู้หอนหอน
นะ
พักยังพักยัง
ตะวัน
มามามา
เอื้อง โอเค
นำเลย หมวยนำเลยแม่หมวย
มาแม่พิษมาแม่พิษ
แอนกับสิไปดีหนูว่ามามาอยู่
มา
มา
คน
มาไอ้หมวยฉันเนี่ย
ทานตะวันก็มี
หาหากินยากเนี่ย
อืมผัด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 น้ำมันหอย
ไม่งั้นพูดไม่ได้กินเนี่ย
มาแม่ไม่พิษ
ถุงละเก้าบาทไอ้กินทีละถุงคนเดียว
มาที่เมือง
ผัดน้ำมันหอย
กูว่าแบบว่าของมาใส่เพื่อ
อืม
ไปไปซื้อมาเองมามาซีมเบิง
ลองชิมลองชิม
อืมน้ำกันบ่
เฮียเฮียเฮียออกเบิด
ชิมเลย
ซีมซีมอันนี้ในบาท
เต็มโหลดเต็มโหลด
จักบาทอัน
มันมันมันเนาะผักอะไรเยอะ
หน่วย สามหลอดได้เนี่ยบัดนี้
สั่งมากับไผ่
ซื้อเฮ็ดเองนะ
เอิ้นตำหยัง ตำทะเล
ยำ
ยำกับปุ่น
ย่ำกับปุ่นย่ำกับปุ่นทะเล
ทั้งจาน
อืม
กับปุ่นอยู่ในทะเล
เอาสองมาก่อนเนี่ย
เป่าเป่าเป่า
เอากูคือบ่ได้ไปเบิ่ง อยู่อยู่ใส่หมวย ย่ำอัน
อืม
แม่หมวยซะแนวกูคือบ่เห็นจังเทื่อว่ะ
บอกเขาไปกดติดตามมันสิเห็นอยู่บ่
เอากดติดตามเบียง
เออ
นายกูได้เป็นน้ำมือบ้านกูเหมือนกูเบื่อ
กดติดตามแต่กดอัน กดกระดิ่งมันก็แจ้งเตือนตัว
อืม
ไปประซุ่มก็ไม่บ้านสองอืมไปเส้นอีกเหรอ มันนั่นก็ไปเส้น
มันบ่ทันได้เห็นอันนั้นเนาะ
มันนี่ก็ไปเส้นอีก
ข่าวไหวพิมพ์ข่าวไหว ยูทูบ
กลาง
มาเดี๋ยวจักล้านวิวแล้ว
ไม่ไปแซงเขา
อะไร
อุ้ยไผล่ะ
มามามา
ไม่อยาก
มาเหรอ
มันต้องโดดจัดจัดว่ะ
นี่ก็จัดแล้วนอนดวงเทิง
มันอยู่ข้างเทิง
ผักอย่างเขียว
อัน
บักท่านตะวันตัว
อืม
แสบอยู่มันมันมัน
ของโปรดได้แล้วนี่
ของวิตามินหลายอะ
กินประจำ
ที่ไผกล้าเขากัน
ก่อยซื้อมา ประจำเลยทุกพุธ
ถนนคนเดิน
เจอสองถุง
มันกินบ่ได้ถูกกลางกับปูด้วยนี่บ่แม่นกระดูก
หืม
โอ้ยกับปูมันกินได้อยู่บ่หมา
ได้กินอยู่เฮือนลูก
อืมกินเบิ่ง อืมเรียกว่ากับปู
แม่หมวย ชาแนล อร่อยมากเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาหยัง
อืมอืมอืม อืมสมน้ำหนามันเน้นมันมีน้ำเบาๆ
มาจ้ะพี่น้อง
เตะลงเลย
แซ่บๆเหมือนกัน มันนี่ใส่แต่เศร้าเลยมันนี่
เด็กหน่อยก็หลาย เด็กหน่อยก็ม่วนเพราะเด็กหน่อย
รสน้ำจังหัวว่ามันรสจัด
อืม
ไม่ผิดแล้วว่าจานหนึ่งกรอบเข้ม
เนี่ยจางเรากินไม่เป็นเรากินเข้มเนาะ
มากินทั้งท้อง มันรสชาติคือผักหนอกไปยังไง
อืม มันออกมันมัน
อืมเข้ม เปรี้ยว
กินจะจัดน้ำกลางเว้น
เอามาพี่เอามาถ้วยมาพี่ เออเอามาไว้นี่
อันนี้มันมันหอยเสียบ
กินเบิร์นนี่พาลูกไปเล่นบัตรเลย
มันก็จะว่าลูกไปเล่นบัดตัว มันเบิร์นของไปแล้ว
ไหนล่ะ
ขาวหมด
จำเธอ
แม่โบ
ปูว่าในกา
พริกแห้งมัดพ้นเหรอ
ทางมันถึงเขา
จ้างสิบบาทไปโลด
ซื้อบ่อยกระจ้างมันไม่ค่อยไป
อุ้ยแม่นใจดำแท้
ซีลาวพี่น้องซีลาว ซีลาว
เทน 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 ปิดไว้เอง เล็กน้อยมันเล่น
น้ำคืออะไร
ปิดวาวทั้งหมดแม่นบ่ สีแดงน่ะ
สีแดงก็คือยังเปิดอยู่
อยู่อย่างนี้บ่
บอลองไป
เปิดเองอะน้ำขึ้นไปปิดน้ำขึ้นไปใครปิดอ่ะ
เอาตายเด้อสักผ่าอยู่บ่
มันปิดน้ำบ่
น้ำคือว่าไหล พอสิดังมือ
ไม่ไว้แท้
อืม
ไปไป สิไปกินปูนก่อน
แซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
แซ่บแซ่บ
ครับเหรอ
แซ่บแซ่บบู๊ยเอาไปมาเท่มากิน
อืม
เออเท่มากิน
แบบนี้ไม่ทานตะวัน
อืม
ทานตะวันแซ่บ
แบบเนาะ เก่งใส่ปลานี่ของกันมากเลย เก่งเก่งใส่ปลา
ไปใส่เป่าไปเป่า
น้องบอบอไป
แม่นหยัง
น้องบอบอไป
จะเป่าไป
อ๋อน้องเป่า น้องเป่าบ่ไปแม่นหยังล่ะลูกของเป่าเพราะฉันกินแล้วบ่ถิ่ม
จับน้องเปาไป
เตตัวนะอุ้ยแม่ม
อย่าน้องเปาไปอย่าน้องเปาไป
อืมย่านน้องไปวงนี้เป่าบ่ไปวะซั่นบ่ไปดอกบ่ไปดอกบ่ไปอย่าดึงน้องอย่าดึงน้อง
นี่หามหามหาม เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
อย่าดึงน้องอย่าดึงน้องมันสิล้มบ่ไปบ่ไป
นี่นี่นี่
ครับแซ่บจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องไป
มัน
สู้หม่องสู้บอล มากินน้ำกันเด้อ
อืม
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเขาจ้า ขอแย่
เขาเอ่ย
ก็เหม็นมาก ต้องไปเล็ก
นี่ของอายดิ
ต้องหน่อย อัดเป็นน้องเบอร์น้ำ
เคยมาเอาเคยมามาดิ
เคยกินนะ เลี้ยงหมานี่มันรักหมาด้วย โอ้ยสมุนไพรเพชร เดี๋ยวกับปุ่นนี่เพชรเด้
ว่าตำหงกินได้ย่างเผ็ด
อืม
เบา
ว่านั่งวิ่งเนาะ
เบาต้องเบา
โอ้ยน้องจะแบบเขาเห็นแบบมวนเด้
มันเออไม่เป็นน้องเปา
อืม
แต่ละมือสันหาแต่แนวกินพี่น้อง ได้ใจอยากจอย แต่ว่าห้ามปากบ่ได้
มาพี่น้องมาเด้อ
ไปเอิญไปเอิญ
ขอกินข้าวก่อนเนี่ย เออ ไปโดนปะเนี่ย เออข่อยแห้งข่อยแห้งสิมีแนวเฮ็ดอยู่นี่ไล่ขายของนี่ ถ่ายที่วัดเด้อ โอเคโอเค ถ่ายที่วัด นาย เขาบอกให้เสียมจักเทีย ศูนย์ดอกสองเทียดอก อืม เอาซะดอก ยุ่งยาก ให้มาเขากินเบิดเขาของบ่ได้ในทุกคนเนาะ
ไปไปไป
นี่ปลาร้านะบ่มา
คุณนาย
อืม มันพักไหม
กินไปกินมาเผ็ดพี่น้อง
ไปเด้อเอาเผ็ด
กินไปกินมาเผ็ด
ไม่แซ่บน้องนะ มาพี่น้องแซ่บแซ่บ มามามา
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้เด้อ
ตาบอดเหรอ
มันสิตกหำ ไปมันผลิตไป
มันมาอ่ำเขาได้มัน โอ้ยสิเป็นแห้ง อืมหยับเลย มาแม่ ให้พี่จะคงจะของเสียบเจ้า
หืม
ถ้าเก็บไปแล้วดอก ป้าพี่น้องเอาบ้าพี่น้องไปกินน้องคุ้ยเมื่อใดมวย มวยยังให้ขอลูกอยู่
ไปหาเราบ่
ให้มากินน้องคุ้ยแล้ว
น้ำยินน้องกล้วย
อืม
สกลนคร
ไม่ได้ยินผู้ใหญ่ประกาศบอกเมื่อเช้า
อืมหอนพี่น้อง หอนหอนหอน
ว่าย่านกินให้มันเสียบ มันกับพริกพะโล้
พี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เผ็ดแล้ว มือใหม่พอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่หมวยน้ำเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย